สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเราจะมารู้จักระบบสัทอักษรหรือว่าที่เรียกอย่างหนึ่งว่า พินอิน นะคะ พินอินเนี่ยก็คือระบบการถอดเสียงภาษาจีนด้วยตัวอักษรโรมันนั่นเองค่ะ มันจะคล้ายๆกับระบบการประสมเสียงของภาษาไทยนะคะ ที่จะมีทั้งพยัญชนะ มีสระแล้วก็มีวรรณยุกต์ค่ะ เสียงพยัญชนะนะคะ เราเรียกว่าเชิงหมู่ เชิงหมู่ เสียงสระนะคะ เรียกว่ายื่นหมู่ ยื่นหมู่ และเสียงวรรณยุกต์ค่ะ เรียกว่าเชิงเตี้ยว เชิงเตี้ยว พยัญชนะนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสาม เสียงค่ะ เป็นเสียงพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว แล้วก็กึ่งพยัญชนะกึ่งสระอีก สอง ตัวค่ะ เสียงสระนะคะ จะมีทั้งหมด สามสิบหก เสียงด้วยกัน จะประกอบไปด้วยสระเดี่ยวทั้งหมด หก ตัว แล้วก็สระประสมอีก สามสิบ ตัวค่ะ สุดท้ายนะคะ วรรณยุกต์เนี่ยมีทั้งหมด สี่ เสียงนะคะ แล้วก็เสียงเบาอีกหนึ่งเสียงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องพยัญชนะแล้วก็เสียงสระเดี่ยวทั้งหมด หก ตัวกันค่ะ เสียงพยัญชนะนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราเรียกว่าเชิงหมู่ เชิงหมู่นะคะ นักเรียนสามารถออกเสียงตามคุณครูได้เลยนะคะ มากันที่ตัวแรกค่ะ ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว เตอ เตอ เทอ เทอ เน เน เล เล เก เก เค เค เฮ เฮ ซี จือ จือ ชื่อ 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 จือ จือ ชื่อ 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 ยือ ยือ และเสียงกึ่งพยัญชนะกึ่งสระอีกสองตัวนะคะ ก็คือ อี และ อู เป็นยังไงกันบ้างคะ พอได้ไหม เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี จือ ชื่อ ซือ จือ ชื่อ ซือ ยู และ อี อู ไปนะคะจะเป็นเสียงสระหรือรุ่นหมู่นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสระเดี่ยวกันก่อนนะคะ สระเดี่ยวเนี่ยมีทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน ได้แก่ R O E E U U อีกรอบนะคะ R O E E U U เดี๋ยวเราจะมาลองประสมคำกันดีกว่า เราจะเอาพยัญชนะและก็สระเดี่ยวมาผสมกันนะคะ อย่างเช่น โม อา จะเป็น มา โม อี จะเป็น มี และโพ โอ จะเป็น โพ สุดท้ายนะคะ เน เอ จะเป็น เน เห็นไหมคะว่าการผสมคำอ่านพินอินเนี่ยมันไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนทุกคนเก่งมากๆเลยวันนี้ ไว้ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนเรื่องสระประสมและการผันวรรณยุกต์กันต่อนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ